สามารถไม่เยอะ กว่าจะใกล้ชิดกันก็มีการปรับตัวเพื่อ ตัวพอปรับตัวเป็นจุดเพื่อ
ประกอบด้วย หนึ่ง การตัด
แผนกซึ่งครูในแผนกเนี่ยเป็นผู้ดูแลพวกเราในอย่างใกล้ชิดเนี่ยค่อนข้างน้อยนักศึกษาจะเรียน สามารถไม่เยอะ นะครับความใกล้ชิดก็จะไม่มีกว่าจะใกล้ชิดกันก็นักศึกษาออกไปแล้วนะครับเราก็เลยคิดกันว่าเรามาทำกิจกรรมนะครับกิจกรรมเนี่ยเพื่อ ที่จะเรียนแล้วก่อให้เกิดอาชีพนะครับเราจะไม่เรียนเพื่อ
ลิงก์เนี่ย เมื่อวานผมเอาทีมมาแล้วอาจารย์ ไปส่งในนี่
เพื่อได้วุฒิการศึกษาไป
จีเขาให้ส่ง
แล้ววุฒิการศึกษา
เอาเลย
ผมก๊อปลิงก์นั้นจากเลย
นั้น ก็ ไม่ได้ก่อประโยชน์ตัวก่อก่อ
ไอเกมก็ขอผมไปเอาไป
เป็นจุดเช็คอินต่างๆนะครับแผนกช่างกลโรงงานเราทำได้นะครับถ้าเกิดนักศึกษาเรียนแล้วสนใจที่จะไปประกอบอาชีพในระหว่างเรียน ก็สามารถทำได้เลยอาจจะมาทำในแผนกโดยใช้เครื่องจักรของเราก็ได้เราฝึกคำนวณและรับงานมาเองก็ได้นะครับตัวที่สองคืองานแกะสลักไม้ด้วยเครื่องจักรมินิ ซี เอ็น ซี นะพวกเราก็คงเคยเห็นเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นนายช่าง ช่างฝีมือในการแกะสลักรูปไม้รูปต่างๆรูปช้างรูปอะไรส่วนใหญ่ก็อยู่ทางภาคเหนือนะครับแต่ในปัจจุบันเนี้ยนะครับเราใช้เครื่องจักร ผลิต นะครับเราทำแบบขึ้นมาเราปั้นแบบขึ้นมาเราโค้ดออกมาเป็นโปรแกรมต่างๆแล้วก็ใช้เครื่องจักรเดินอัตโนมัตินะครับที่งานก็จะมีรูปร่างเหมือนกันคิดนะครับในปัจจุบันเนี้ยนะครับมีรุ่นพี่ของช่างกลโรงงานเราที่จบ
ขอ เรียนเชิญท่านดรไพฑูรย์สังสวัสดิ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองขึ้นสู่เวทีเพื่อ รับฟังคำกล่าวของกล่าว
ผู้สนใจ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงจัดโครงการการอบรมหลักสูตรระยะสั้นจำนวน ห้า หลักสูตร ประกอบด้วย หนึ่ง การตัดตัวอักษรด้วยเครื่องมินิ ซี เอ็น ซี จำนวน สามสิบ ชั่วโมง มีจำนวนผู้เข้าร่วมฝึกอบรม ยี่สิบ คน ครูผู้สอน นายภัทรชัย ตุลาธกา สอง งานแกะสลักไม้ด้วยเครื่องมินิ ซี เอ็น ซี จำนวน สามสิบ ชั่วโมง มีจำนวนผู้เข้าร่วมฝึกอบรม ยี่สิบ คน ครูผู้สอน นายคมคายสว่างศรี สาม งานชุบเคลือบผิวโลหะด้วยไฟฟ้า จำนวน สามสิบ ชั่วโมง มีจำนวนผู้เข้าร่วมฝึกอบรม ยี่สิบ คน ครูผู้สอน นายสุธาแสงทับทิม สี่ งานปั๊มโลหะ จำนวน สามสิบ ชั่วโมง มีจำนวนผู้เข้าร่วมฝึกอบรม ยี่สิบ คน ครูผู้สอน นายวินัยยิ่งสมบูรณ์ และ ห้า งานควบคุมและผลิตชิ้นงานด้วยเครื่อง White อี ดี เอ็ม จำนวน สามสิบ ชั่วโมง มีจำนวนผู้เข้าร่วมฝึกอบรม ยี่สิบ คน ครูผู้สอน นายสุทธิศักดิ์ สุขศรี ในโครงการการฝึกอบรมระยะสั้นทั้ง ห้า หลักสูตร มีผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมทั้งหมด หนึ่งร้อย คนครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้กล่าวพิธีเปิดครับ
ครับก็กล่าวสวัสดีผู้เข้าร่วมการอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับสำหรับวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองนะครับ ก็ตอนนี้ต้องขอบคุณทางแผนกช่างกลโรงงานนะครับ ที่เห็นความสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนของเราเนี่ยการเรียนระยะสั้นเนี่ยคือเราวัตถุประสงค์ก็คือสอนเพื่อให้เราไปประกอบอาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราได้รับความรู้ในการเรียนนะครับ สามารถไปประกอบอาชีพได้ อันนี้คือเป้าหมายนะครับ ก็อยากให้พวกเราเข้าใจว่าการเรียนสายวิชาชีพมันมีหลากหลายนะครับ มีหลายแบบ เช่น การเรียนเพื่อให้ได้รับวุฒิการศึกษา ก็คือในระดับปวช เรียนสามปี ปวส เรียนสองปีนะครับ ส่วนอันนี้คือหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นที่ทางแผนกช่างกลทำขึ้นมาทั้งห้าสายวิชา อันนี้ก็เป็นวิชาหนึ่งที่จะให้พวกเรานั้นไปฝึกในเรื่องของการประกอบอาชีพได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราได้เรียนรู้สามารถประกอบอาชีพได้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายหลักที่เราคิดว่าคนที่มาเรียนแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของมีทางประชาชนทั่วไปนะครับ ผู้ปกครองได้มาร่วมเรียนด้วย อันนี้ก็ช่วยเป็นส่วนหนึ่ง จริงๆแล้วตอนนี้วิทยาลัยเทคนิคของเราเราเปิดกว้างนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะเข้าใจว่าวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองนั้นเปิดแค่สอนปวช หรือปวส เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราเปิดโอเพ่นให้กับทางประชาชนทั่วไปที่อยากจะมีอาชีพนะครับ มีอยากมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมนะครับ ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้กับวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองได้ โดยเฉพาะเครื่องช่างกลนะครับ ตอนนี้ที่เราทำชัดเจนที่สุดคือเรื่องของการแกะสลักไม้นะครับ โดยเครื่องมินิ ซี เอ็น ซี เรียกว่าเครื่องเราเตอร์นะครับ จากดู YouTube ตัวอย่างจะเห็นนะครับว่าการแกะสลักไม้นะครับ ราคาไม่ถูกนะครับ ขั้นต่ำก็ประมาณชิ้นละห้าร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน แล้วเราสามารถผลิตชิ้นงานได้ครั้งละจำนวนมากๆ แต่ละชิ้นแต่ละครั้งมีความสวยงดงามแตกต่าง แต่ถ้าเกิดเราทำงานโดยแกะสลักด้วยมือสมัยก่อนนะครับ มันเป็นงาน handmade จริงนะครับ แต่ถามว่ากว่าเราจะได้หนึ่งชิ้นเราใช้เวลานาน แต่ถ้าเกิดเราใช้เครื่องจักรนะครับ สามารถทำได้ เราก็สามารถวางแผนการทำเทคนิคเราได้เลยว่าชิ้นงานหนึ่งชิ้นใช้เวลาการทำงานกี่ชั่วโมงกี่นาที ถ้าเรารับ ถ้าเกิดรับลูกค้ามาเนี่ยเราจะผลิตยังไงนะครับให้ทันนะครับ อันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีเครื่อง ให้ทางนักเรียนหรือประชาชนได้ทดลองฝึกลองดูนะครับโปรแกรมดูถ้าเกิด เรียนแล้วอยากไปต่อยอดประกอบอาชีพ เดี๋ยวก็มาปรึกษาทางคณะโปรแกรมเราได้ว่าจะทำยังไง เริ่มต้นเรื่องของการออกแบบก่อน ถ้าเราออกแบบได้ เขียนโปรแกรมได้ ส่วนใหญ่การแกะสลักจะยากที่สุดคือการสร้างแบบนะครับ แต่การสร้างแบบถ้าเกิดเรารู้หลักวิธีการก็ไม่ยากนะครับ ก็อยากให้เรียนรู้โดยเฉพาะแกะสลัก ตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยเป็นที่ต้องการของลูกค้าทั่วไปนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการชุบโลหะต่างๆนะครับ ชุบทองสีทองเคลือบทอง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่การเพิ่มมูลค่าได้นะครับ ก็ถือว่าทำไม่ยากนะครับ พวกเราทำได้ แต่จะมีแค่ น้ำยาชุบทองที่แพงหน่อยนะครับ ที่ประมาณกรัมหนึ่งก็ประมาณเกือบห้าพัน แพงตัวนี้แต่ถามว่ามันก็สามารถทำได้จำนวนมากนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ การสั่งของลูกค้ามาว่าเราจะทำปริมาณมากน้อยแค่ไหน เราก็ฝึกเรื่องของการทำแผนกช่าง ทั้งห้ารายวิชาที่สอนระยะสั้นนี้ครับ ถือว่าเป็นรายวิชาที่พวกเรานั้นสามารถนำเอาองค์ความรู้ไปประกอบอาชีพได้นะครับ ก็จะ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สภาพความเป็นอยู่หรือนักเรียนนักศึกษาที่มาเรียน ไหนใครที่มาเรียนปวชหนึ่งบ้างยกมือครับ มีไหมปวชหนึ่งยกมือสูงลูก อ่าโอเคอ่าดูครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ถือว่าพวกเราตัดสินใจเลือกมาเรียนที่นี่แล้วนะครับ มาทำความรู้จักคุ้นเคยก่อนว่าแผนกช่างกลเรามีอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีดีกว่าเราใช้เวลาว่าง ไปทำอย่างอื่นนะครับ มาฝึกเรียนรู้วิชาชีพ และอีกอย่างหนึ่งแผนกช่างกลของเรานะครับ ในเบื้องต้นว่า ปวสนี้นะครับ เราจะมีเรียนหลักสูตรวิทยุมีรุ่นพี่เรามาเรียนอย่างน้อย สองถึงสาม คน เรามีหลักสูตรวิทยุไอทีนะครับ ก็มีโอกาสไปเรียนที่ประเทศจีนได้ฝึกประกอบอาชีพด้วย แล้วก็ได้ร่วมปวสของเทคนิคอ่างทองด้วยได้ทุนเรียนของฟรีนะครับ ก็ใครสนใจ นะครับม หกก็เรียนต่อปวสได้นะครับ ก็ลองปรึกษากับเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่นะครับ และ เทคนิคอ่างทองของเรานะครับในการการศึกษาที่หลากหลาย ตอบโจทย์เรื่องของการผลิตพัฒนากำลังคนนะครับ ที่จะตอบโจทย์ไปทำงานในสถานประกอบการ การันตีว่าเรียนจบแล้วนักเรียนต้องมีงานทำมีโอกาสในการศึกษาต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางแผนกวิชาช่างกลโรงงานนะครับ ที่จัด โครงการหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นให้กับพวกเรา และตั้งใจมาร่วมงานให้เต็มที่ในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
แต่เขียนได้เลยนะครับ ส่วนใบสีเขียวนะครับด้านบน ด้านบนในตารางนะครับ เดี๋ยวเว้นไว้เดี๋ยวผมเขียนให้นะครับ ก็เราก็เขียนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โรงเรียน
ให้ผอปั๊ม
รุ่น
เดินเดินมาดูใกล้ๆได้เลย เครื่องเครื่อง อี ดี เอ็ม เนี่ย มันเอาไว้ ไว้สตาร์ทชิ้นงาน หลักการเดียวกันกับเครื่องเชื่อมเครื่องเชื่อม แต่เครื่องเนี่ยมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าให้เกิดความถี่ แต่เครื่องเชื่อมเนี่ยมันมีบวกกับลบใช่ไหมเวลาเราช็อตมันเกิดหลอมเหลว ทำให้เกิดแต่ตัวเนี้ยมันจะใช้อิเล็กโทรดในการทำให้เกิด รอยบนชิ้นงาน บางครั้งอ่ะเครื่องมือตัดบางบางเครื่องมือตัดที่ เครื่องมือตัดที่เล็กๆมันไม่สามารถเข้าได้เขาก็จะทำอิเล็กโทรดที่เป็นทองแดงนี่แหละในการ ในการสตาร์ทชิ้นงานให้เกิดรอย ตอนแรกเราปั๊มขึ้นมานะครับมันก็จะมา มันจะไม่มีรอย แต่สมัยใหม่เขาก็จะใช้การ เลเซอร์ในการเช็คนะครับแต่นี้ เราก็เนี่ยใช้เชื่อมให้มันได้ มันเกิดครับแฉลง เนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆได้เลย เดี๋ยวมัน น้ำมันมันเก่าไปหน่อยมันเลยดำมองไม่เห็นแต่ถ้าตอนเนี้ยเราจะเห็นกระแสไฟ นะครับในการช็อต ในการสตาร์ทชิ้นงาน ถ้าหลัง ยังเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยหลังจากเนี้ยมันก็จะไม่ไม่เห็นแล้ว ถ้าถ้าเราเคยเห็นใครใส่นาฬิกาเราจะเห็นหลังนาฬิกาเราอะ ที่เขาเขามีรอยเครื่องเนี่ยมาทำโลโก้หลังนาฬิกานะครับ บริษัทที่เขาทำนาฬิกาเขาบริจาคให้เรา มันจะมีการการการเขาเรียกว่าช็อตใต้น้ำกับ
ขึ้นอยู่มีครับที่กำหนดเวลา กำหนดเวลาที่บอกว่ากลุ่มทองกลุ่ม นะครับมันขึ้นอยู่กับ ตอนแรกที่ผมบอกมันขึ้นมา คือเวลาที่ผมบอกเนี่ยเป็นเวลาตามมาตรฐาน ที่ใช้กับโรงงานอุตสาหกรรม ดังนั้นเวลาเราพูดจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องสังเกต ที่เวลาโรงงานใช้ แรงเพื่อไฟฟ้าเยอะไปก็ ไปแล้ว
มีประมาณห้าถึงสิบนาที ห้านาทียกยกอันนี้มันจะมีความเงา อ่าความเงา แต่ไม่ดำนะมันเป็นเงา วาว และข้างในมันวาวอยู่นะ แต่ข้างนอกมันจะด้านๆหน่อย
ได้ยังอันนี้ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้คือขั้นตอน นี้ใช้เวลาหนึ่งนาที เพราะว่าเคมีที่เรา